วิกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ เมื่อเช้า เอ่อ เห็นงูนะครับ เจองู ก็เลยจะมาหาเสี่ยงโชคดูนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาเลขอะไรดี เลขอันไหนเด็ดอันไหนดังเนาะ
ฮะ
เลขเด็ดเลขดัง
เลขเด็ดเลขดังหมดแล้วค่ะนี่ก็มีลองลองลงมาจ้ะ
อ๋อหมดแล้วเหลือแต่ไม่ดัง
มีแต่ลองลองลงมาค่ะ
ลองลองลงมา
จะเลือกเอาค่ะ
เหรอ
มีใบสุดท้ายนี่ค่ะ หมดแล้วค่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ๋อ
เลขไม่ดัง
เหลือแต่เลขไม่ดังแม่นบ่
จ้า
เหลือแต่เลขรางวัลที่จะออก
มันจะเป็นรางวัลเพราะว่าเลข
อ๋อเหลือแต่รางวัลเนาะ
เลขดังมันจะไม่ค่อยออกค่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ ผมก็คิดว่างั้นนะ
จ้า
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจดูนะครับ
จ้า จ้าดูได้เลย
สักแผงวันนี้ ลูกชาย ได้เลขที่ห้าเนาะ มหนึ่งขึ้นมหนึ่งเลขที่ห้า มหนึ่งเลขที่ห้า อืม
เอาห้าอะไรห้าสี่ห้าห้า
อืม
ห้าอะไรอีกอะ
ศูนย์ห้าดีไหมเอ่ยมา หรือว่าหนึ่งห้า อันนี้คือไม่ได้บอกหวยนะครับ นี่คือผมอารัมภบทขึ้นมาพูดเฉยๆเนาะ นะครับ ว่าจะเอาเลขอะไรนะ เอฟ ซี นะครับนะ
ห้าสองแปด
เออซื้ออะไรอีก
ขออนุญาตดูนะครับพี่น้อง นี่ขออนุญาตตรวจสอบดูสักหน่อยนะครับ
อะไร
ได้ไหมอ่ะ
ไปเดียววะ
เนี่ย
มันไม่มีอ่ะ
ใครมีสามศูนย์ศูนย์
เอ่ อ
สามร้อย
สามร้อย
เออ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าห้าเอ้า
เอาเอาเอาเลย
เสี่ยงโชคสักดวงสักใบ อันไหนที่เป็นแบบใบเดียวนะครับ
อยู่ข้างบน
ใบเดียวข้างบนนี่บ่ใบละจักบาทครับ
สามพัน
ร้อยเดียว
ใบละร้อยบ่
สามพันก็เอาไหม
โอ้ใบละร้อยบาทศูนย์ห้าห้าหนึ่งห้า
แล้วเงินเราดิ
ไม่มีถึงหนึ่งห้า
ทำไมเรา
ขโมยได้ยังอ่ะวันดี
เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อนพี่น้อง
ทำไมเราไม่มีเงินวะ
ขโมยได้ ขโมยมันจะได้ยัง
อันนี้ก็แบบใบเดียวบ่ครับ ไม่ได้เข้าชุดใช่ไหมโอ้เอา
เอาแม่เอาแม่
ซื้อให้วัตถุแทนเด้อน้อยๆแม่
นะครับ
สองบ่
ร้อย
ค่ะ
สองร้อยบ่
ดึงเอาแล้วนี่น้อย
สองค่ะ ค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนังสือ ไม่มีนะครับ ไม่มี
ให้หรอกครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอย้ายแผงก่อน เอฟ ซี ขออนุญาตย้ายแผงก่อนนะครับ
เบิดเงินนั่น
จ้าใช่
หากมีแต่เงินเมีย
สามศูนย์ตั้งนานละ
ปึ๊บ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 
เบิดเงิน จะมีแต่เงินเมีย
ขอบคุณค่ะพี่โชคให้มาจ้ะ
บ่มีเงินเจ้าของ
อืม
มาตรวจเบิ่งให้เบิด
ถ้ามีมีบ่สามร้อยเจ้า บ่ได้บ่
เอาเหรอห้ามีห้าสี่
อืม
ห้าอะไรล่ะลูก
แน่ ใช้ละเงิน
หาซื้อง่ายๆครับพี่น้อง
อ่าใช่มันมีใบสุดท้ายแล้วแหละมีคนนิยมซื้ออยู่ตัวนี้
ไม่ต้องยากผม ห้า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 
แล้วก็มีห้าห้าห้า
ของยายนะมันก็มีเป็นชุดเนาะผมก็บอกเอามันเป็นชุดผมจะเอาใบเดียว
ก็แบ่งได้
แบ่งได้บ่
แม่แบ่งได้ก็แบ่ง แบ่งกันร้อยเดียวเหมือนกัน
บ่
อย่าอย่าบอกนะเวลาถูกมันเสียดายอ่ะ แม่กูน่าจะเอาหมดไว้
<laughs> ตอนออกตอนออกโอ้ยบัวหน้าเลยใช่ไหม
มันน่า
<laughs> เออ นี่นะครับพี่น้อง อืมอืมอืมหนึ่งห้าหนึ่งห้าเอาเอาอันนี้เอ้ยห้าหนึ่งเอ้ยห้าศูนย์ นี่นี่นี่แบ่งได้ไหมครับนี่
ได้จ้ะ
อ่าลองผมเอาใบนี้แหละ
เอาใบเดียว
จะใบเดียว นะครับ โอเคครับได้มาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับได้โชคมานะครับเดี๋ยว เรามาลุ้นด้วยกันว่านะครับ วันที่หนึ่งนะครับเมษายนนี้นะครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงพี่น้องนะครับนะโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ